สวัสดีค่ะทุกคน ออกมารับลูกสาวค่ะ ฝนตกค่ะทุกคน รถก็ติดตามมาเลยค่ะพี่น้อง ดูค่ะ ด้านหน้ารถติดมาก แล้วฝนก็เริ่มลงเม็ดปล่อยๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่มอเกษตรนะคะ ทุกคน อยู่แถวมอเกษตรรถติดมากมากเลยพี่น้อง ฝนก็ลงเม็ดค่ะทุกคน เริ่มลงเม็ดมาแล้วค่ะ วันนี้ลูกสาวเขาไปกินเลี้ยงกันกับเพื่อนๆนะคะ สอบเสร็จ สอบเสร็จพากันไปกินเลี้ยงที่เดอะมอลล์ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางไปรับนะคะ รถติดมากมากพี่น้อง จอดอยู่นี่หลายเป็นชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย มาดิรถก็ติด ยันน้ำท่วมซ้ำรอยอยู่พี่น้อง
แล้วการปรับระบายน้ำของกรมชลประทานเนี่ยนะคะแน่นอนก็จะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนบริเวณที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำนะคะได้รับผลกระทบ
เข้าป้าเพิ่นรถลงนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทอง
ไม่ดูยังไม่ได้ดูเลย
คลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแม่น้ำน้อยบริเวณตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลตลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำมีโอกาสเพิ่มสูงจากเดิมถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำก็ต้องเตือนสถานการณ์เอาไว้ด้วยนะคะ
กำลังใจให้กันพี่น้อง ช่วงนี้
ส่วนที่ภาคเหนือนะตอนนี้ต้องเตือนพี่น้องชาวลำปางระวังน้ำป่าหลากแล้วก็ดินถล่มนะคะเนื่องจากว่า
หน้าฝน รถเดินทางได้แล้ว
ตอนนี้เนี่ยบริเวณลำน้ำแม่กวงแล้วก็แม่ตุ๋ยแล้วก็แนวน้ำไหลออกมาจากเขาเส้นสีส้มตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เลยเนี่ยคือต้องเฝ้าระวังทั้งน้ำป่าไหลหลากออกจากเขาแล้วก็ดินโคลนไหลเข้าท่วมบ้านเรือนล่าสุดนี้นะคะชาวบ้านที่บ้านค่าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนี่ยบอกว่าตอนนี้น้ำเริ่มท่วมแล้วขณะที่เพจสมาคมกู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยก็มีการโพสต์เตือนผู้สัญจรผ่านถนนลำปางเมืองปานแล้วก็ช่วงบริเวณบ้านเหล่าบ้านฮกก่อแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีฝนตกรวมไปถึงน้ำท่วมผิวจราจรต้องระมัดระวังด้วยค่ะ
ดูท้องฟ้าพี่น้อง มืดสนิทเลย
มืด ไม่เปิดแฟลช
เอาอยากออกกล้องเอา
เปล่านึกว่าเปิดแฟลช
เอา เอาออกกล้องเอา อยากออกกล้องไม่ใช่เหรอเอาหันหน้ามาดิ
นึกว่าเปิดแฟลช
เร็วเร็ว หันหน้ามาดิ หันหน้ามาแล้ว เร็วเร็วเร็ว ชอบเด้พี่น้องชอบชอบแย่งซีนเขาอยู่เรื่อยเลยเด้พี่น้อง เวลาเราถ่ายคลิปเนี่ยเขาจะชอบออก เขาจะชอบออกกล้องอยากแย่งซีนพี่น้อง ให้ออกเลยนี่ออกกล้องเลย โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ